ตอนนี้อยู่ริมถนนอำเภอปากช่องนะคะพามาทานข้าวตอนเช้ากันนะคะนี่ค่ะร้านนี้เลย ครัวเล็กแกงใต้โฟนคลับไม่ใช่คนละร้าน <laughs> ครัวเล็กแกงใต้ อะไรจ๊ะ
จะไปกินข้าวโพด ที่ ป่าข้าวโพดนู่นน่ะ
แล้วก็พูดงามเนาะ
เขาปลูกงามเนาะ
เดี๋ยวเดินไปดูหน่อยไหม
เดินมาดูป่าข้าวโพดเขาดีกว่า
ไม่หิวใช่ไหม
ดินเขาดีจัง เนี่ยดินที่เนี่ยดูดิมันจะมีกรวดมีทรายมี ความเป็นดินภูเขาเห็นไหม
โอ้ พุ่มอะไรเนี่ยทำไมมัน
อันนี้น่าจะเป็นแตง
โอ้แตกดีจังเลยเนาะ
น่าจะเป็นแตง
โอ้ยสวนพี่กำภูไม่แตกอย่างนี้เนาะ
แต่มันเป็นแตงอะไรไม่รู้นะ หรือไม่พวกฟักทองป่ะวะ
เป็นไปได้แต่มันไม่เป็นเครือเนาะ
ดูมะเขือเหลือง มะเขือเหลืองเขา กรอบป่ะไม่รู้นะ
น่าจะเหนียวแหละ
มะเขือขื่น พันธุ์นี้ต้องสวนเราครับ ไปดูไร่ข้าวโพดเข้ามา
โอ้ยคนเยอะ คนเยอะนั่นคือทีมงานเรานะคะ
อันนี้เป็นสไตล์แกงใต้นะฮะ
ซื้อเสร็จก็ถอยโทรศัพท์สักเครื่อง อุ๊ยมีอะไรเนี่ย มีขนมให้ด้วยเหรอ ฟรีไหม ถ้าฟรีต้องตักเลย กินก่อน
อ๋อ อยู่รวมกันไปเลย
<laughs> คุณแม่บอกให้ร้องเพลง <laughs> โอ้โหร้านนี้มีโฆษณา โทรศัพท์บานใหญ่มากเลย โอ้ดูสั่งอะไรมาบ้างคะเนี่ย ลาบอันนี้อะไร
น่าจะลาบหมูนะ
อันนี้นะ อันนี้พะแนงเหรอ อันนี้อะไรหนูออน
พะแนง ทอดมัน
หมูสับทอด ยังจืด
แล้วก็ต้มจืดกระดูกหมู ต้มจืดกระดูกหมู
คุณแม่เป็นใต้ที่ไหนคะจังหวัดอะไรคะ ชุมพรค่ะข้าวแกงใต้ชุมพรนะจ๊ะดูตู้เขานะคะเขาก็มีที่ปิดอย่างดีเลยเนาะ
ได้เลยจ้ะ
หนึ่งดวงก็มีตู้ปิดอาหารนะคะทั้งฝั่งคนขาย ก็ดูแลสะอาดดีนะคะ ข้าวหม้อใหญ่มาก
เขาบอกนี่ signature เขาเลย
โอ้อันนี้น่ากิน
คืออะไรอ่ะ
ปลาดุกคั่ว
อันนี้
อ๋อปลาดุกคั่ว
สงสัยพี่จะกินอันนี้ได้ ปลาดุกคั่วตักก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวตักให้คุณรัชนีด้วยอ่ะ
ชอบใช่ไหม อุ้ย
โอ้ย
มีความดูแลกันตะมุตะมิ
ดูแล
นี่มีเจนเทลแมน
ท่าทางท้องจะเสีย
ครับ ผู้ตาย
ไหนบอกชอบแล้วตักให้คนอื่นหมดล่ะ
ตักไป อ้าว ก็เดี๋ยวค่อยตักใหม่ไง อ่ะ นี่
Signature ต้องกินก่อน
น้อง ออนบอสตักให้เว้ย
ออนเอาเฉพาะพวกก้างได้ปะ
สาธุด้วยสาธุ
สาธุ
<laughs> เอาแล้วของตัวเอง
นี่ไง ก็ต้องดูแลเหมือนลูกในไส้
ต้องทำอะไรผิดมาแน่เลย
<laughs> เอา
เอามันดีเกินไปอ่ะ
เหรอ
เป็นไงคะ signature
อันนี้อร่อยนะ
นานเขาอันนี้เราไม่ได้สั่งแต่เขาเอามาให้ใช่ไหม
อันนี้อร่อยเครื่องเทศเขา แน่นดี แต่ก็ไม่ถึงกับเผ็ดมากอะนะ
เป็นแกงใต้จากชุมพรนะจ๊ะ
เขาจะเอาปลาดุกเนี่ยไปทอดก่อนนะเนี่ย เขาทอดปลาดุกแต่ว่าไม่ได้ทอดถึงกับกรอบ
ให้เนื้อนิ่มๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เอามาคลุก ใส่เครื่องแกง
ปลาดุกกรอบนะ
ไม่กรอบ เคยเห็นบางร้านที่เขาทอดปลาดุกกรอบๆอ่ะ
เผ็ดไม่ถึงเราต้องลูกโดด
แข็งปักอ่ะแต่มันกินยาก
นี่ใครทำเนี่ย
พี่ทำหก ต้องมีนิดนึง คือกะปิ
ลาบหมูแบบใต้ใช่ไหม
ถ้าใครชอบใบเหลียงมีใบเหลียงด้วยนะครับ
กระเทียมผัดนั่นเหรอ
ที่นี่
ชอบ
เป็นเมืองชุมพร เอ้ย
ไม่ใช่บางปากช่อง
ที่นี่เป็นเมืองปากช่อง รู้สึกไม่เคยมานอนเลยเชื่อไหม อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็ผ่านไปผ่านมาเนาะ มันเป็นทางผ่าน
ใกล้กรุงเทพ
ใช่
แป๊บเดียวก็ถึงกรุงเทพไง
มันเป็นทางผ่านแต่เราก็เลยไม่ได้มานอนที่ปากช่อง วันนี้ได้มาทำงานที่นี่แล้วมานอนที่ปากช่องคืนหนึ่งตอนกลางคืนได้มีโอกาสออกมาข้างนอก เป็นเมืองที่มีความคึกคักมากนะ
เศรษฐกิจดีเนาะ
ร้านรวงเยอะร้านอาหารเยอะ เศรษฐกิจคึกคักมีโรงพยาบาลเอกชนนะ ไม่ใช่เป็นอำเภอก็จริงนะแต่ว่ามันมีโรงพยาบาลเอกชนน่ะ
เป็นอำเภอนะ ที่สำคัญคืออากาศดีนะกลางคืนอะยังกับหน้าหนาวเลย
เนื้อ ดีมากเลยบอกเสร็จเรียบร้อย
เบรกเบรก เฮ้ยจะกินเนื้อวันนี้เราบอก
เนื้อไปแล้วรู้เลยมันจะไปคาปากเลยเราไม่กินนาน
เนื้อค่ะพะแนงเนื้อ
อะไรเนื้อ
พะแนงเนื้อ
ก็เหรอ
จะหมดอยู่แล้วอ่ะ
พะแนงเนื้อ
ลองค่ะ
แปลว่าอร่อย
มั่ง ตรงนี้แหละ พะแนงเนื้อมั่ง
เครื่องแกงจัดจ้านมาก
รสจัดนะ เครื่องแกงจัด ถึงเครื่อง
ภาคใต้เนี่ยเขาจะมี สไตล์อาหารเขา
คนนครเนาะ ป้าน่าจะใช่
ที่ทานได้ทุกภาคนะ และสไตล์ชัดเจนมาก ไปวางคู่กับอาหารภาคกลางเนี่ยมองออกเลยนะ
สีใช่ไหม
คนละถ้วยถ้วยถ้วยเนี่ย <coughs> เราจะสามารถมองออกเลยว่าเนี่ยสไตล์ อาหารภาคใต้เพราะว่าเครื่องแกง จะมาก่อนเลยแน่นๆ อร่อย
เอาอะไร
อันนี้แกงพะแนงก็ใช้ได้ อร่อยเลย อ๋อไปใส่วุ้นเส้นด้วยใช่ไหม
ลาบเขาก็เป็นลาบแบบไม่เหมือนอีสานนะ โอ้ลูกกำลังโตนะคะ
ว่า
เดี๋ยวซื้อใบเหลียงผัดไข่ เป็นเมนูที่แปลกนะเราต้องสั่งนะ
แปลก แปลกเหรอ
แปลกว่าที่เราต้องสั่งไง
อ๋อ
ทำไมเราต้องสั่งตลอดเพราะว่ามันกินง่าย
มันเป็น signature ของปักใต้ ใบเลี้ยงที่ไหนมีอ่ะ ไปปลูกภาคอื่นก็ไม่มีนะมันไม่ขึ้นหรือไง แปลกนะ
ได้แต่ไม่ค่อยขึ้น
ไม่ค่อยขึ้นใช่ไหมคุณแม่
ก็มันตายหมด
ไปปลูกที่อื่นไม่ขึ้นนะผมลองปลูกที่สวนผมก็เรียบร้อยไม่ขึ้น
มันตายใช่ไหม
ตายแปลกมาก
แปลก อันนี้เป็นปลาดุกยี่หร่าน่าจะรสจัดอยู่
หมดละ
แล้ว
น่าจะนิดเดียวพอดี
อร่อยนะ ผัดไอ้นี่อร่อย
ผัดอะไรคะดุกยี่หร่า
เนี่ย มาก
ปลาดุกเฉยๆอะนะ
น่าจะเป็นเขาเรียกคั่วปลาดุกใช่ไหม
อ๋อ
ที่นี่ เขาใช้คำว่าคั่ว
ก็คือคั่ว ให้มันเข้าเนื้อ
เขาไปทอดก่อนแล้วเอาไปคั่วเหมือนผัด
ทอดแล้วคั่วกับพริกแกง
ใช่ครับเหมือนผัด
คั่วเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนผัดเผ็ดถ้าผัดเผ็ดน้ำมันจะเยิ้มๆอันนี้เหมือนคั่วน้ำอ่ะแล้วใส่เครื่องแกงอ่ะ
เขาถึงแนะนำเนาะ เขาแนะนำให้เราสั่งกินนะ เราได้สั่งไหมถ้วยแรกหรือเขามาให้กินเฉย
ตัวไหนครับ
ๆคั่วปลาดุก
เราสั่ง
อ๋อเราสั่งใช่ไหมอ๋อ
เออ
อ้าวเติมผักจ้าอันนี้เขาเรียกว่าเหงือกปลาหมอนะคะ
ไม่ทานคุกกี้
เหมือนไหมเหมือนเหงือกปลาหมอไหม
ไม่ทานคุกกี้
คนปากช่องเรียกกระดูกกบ
คนบางช่องเรียกกระดูกกบอันไหนนอกกระดูกกบ
เมนูเนี้ยคนภาคกลาง
ก็อันเขาบอกมาเลย
สงสัย
เครื่องแกงแบบพริกแบบแล้วแดงๆพริกเขียวๆแดงๆนะแต่ไม่ใช่พริกแกงนะแต่เป็นพริก
เนี่ย สูตรนี้เดี๋ยวจะลองไปทำดูนะฮะ คือเขาจะทอดปลาดุกให้สุกก่อน แต่ไม่ต้องไปแข็งมากนะปลาดุกบางคนทอดแข็งมากมันไม่อร่อย เอากลางๆ เสร็จแล้วก็เอาไปคั่วใส่หม้อกับ เครื่องแกงแล้วก็ใส่น้ำไม่ต้องไปใส่น้ำมันอีกแล้วนะ มันก็จะได้แบบนี้ออกมามันจะไม่เยิ้มถ้าเป็นสไตล์ผัดเผ็ดปลาดุกเนี้ยน้ำมันมันจะเยิ้มๆอันนี้เขาคั่วเลยอันนี้น่าทาน อ๋อ
เคยเขาทำ คั่วรสถ่านกลิ่นหอม
ต้องคั่วค่อยๆให้มันซึมนะเพราะว่าปลาดุกเขาแห้งแล้วไง
ครับพี่คั่วแห้งคั่วคั่วคั่ว
เดี๋ยวเราไปกินตังค์ไม่ถูก
โอ้โหอร่อยอร่อยกันมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเอาไปพี่
2 4 6 8เกือบ10 อย่างแล้วค่ะ แล้วมากินกันอร่อยมากนะ
ได้ไหม ได้ไหม
บางคนเหงื่อแตกเหงื่อแตน
แรง
รสจัดจริง
หัวแฉะไปหมดแล้ว
รสจัดจ้าน
โจเครื่องแกงมันจะข้นประมาณเนี้ยตอนทำ
อืม
อันนี้คั่วเนี่ยใช่ไหม
อันนี้วิธีทำใช่ไหม
ไฟแรง
อ๋อก็บอกสูตรเลยค่ะระหว่างนั้นก็บอกสูตรเลยจ้า
ๆมันหอมแบบ
ผัด คั่ว
กระดูก
เครื่องแกงให้อร่อยก่อน ให้หอมก่อนแล้วก็เอาปลาดุกที่ผัด
ปรุงก่อนใช่ไหม
เอาปลาดุกที่ทอดแล้วอ่ะมาลงคลุกแค่นั้นเอง ก็ไม่ยากนะ เพราะว่าเครื่องแกงปักใต้ส่วนใหญ่เขาจะทำสำเร็จอยู่แล้ว แต่ถ้าเราทำเครื่องแกงเองอันนี้จะยากหน่อย อันนี้ดูแล้วคุณป้าน่าจะทำเครื่องแกงกันเองอ่ะเนี่ย
แต่จะชอบกิน
เขาคงทำเองแหละเขาไม่ซื้อสำเร็จหรอกร้านอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่ามันจะไม่คุ้มนะ
เดี๋ยวเทรวมไปป่ะ
ทำอะไรยังไงคะพี่คะอะไรยังไงคะ
จะไปเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันก่อน
จะไปเข้าห้องน้ำ
มันอยู่ตรงข้าม
เดี๋ยวยังไม่เก็บของยังไม่เก็บตังค์เลยเดี๋ยว่
ไม ทันแล้วตัวใครตัวมันเดือ
ไม่ทันเลยเหรอคะ
ไม่ทัน
รู้สึกปวดท้องขึ้นมาในทันทีตลอด
ข้าศึกจ่อประตูแล้ว
เหรอไม่ทันเลยเหรอคะ
จ่อประตูบ้านประตูเมืองแล้ว
เอาไป ไม่ล้างเราจะไม่ล้างนะคะ
ระวังรถวิ่งเร็วเด้อ
ไม่ให้เดี๋ยวเทรวมไปเนี่ย
เดี๋ยวให้เทนไปส่ง อ๋ออยู่ฝั่งนู้น เดินไปได้เดินไปได้ไม่เป็นไร <laughs> คุณกำภู มีอะไรก็โทรกลับมานะ เพื่อคลายเผ็ดนะคะเราก็จะมีขนมหวานด้วยนะคะเป็นลอดช่องน้ำกะทิค่ะ นี่ค่ะลอดช่องน้ำกะทิ อันนี้คือบริการฟรีเหรอ อ๋อดีจังเลยเนาะ เอ้า ไม่ใช่ฟรีนะ
ไม่เขาฟรีสำหรับคนทาน
อ๋อ อันนี้ให้ใครคะ
พี่รับไหมคะ เอาอีกไหมคะ
ถ้าพี่ต้องเติม
อันนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ต้องเติมอีกหนึ่งถ้วยค่ะเติมตัวมันอะ <laughs> เติมตัวมันอีกหนึ่งทัพพี
ได้ไหมคะ
น่าน้ำซอสพอละเพราะว่า กินแบบ ไม่น้ำตาลเยอะ สนใจไหมจ๊ะ เอาใส่น้ำแข็งด้วยเหรอ อร่อยไหมเข้มข้นไหม
อร่อยหวานหวานน้ำข้นค่ะหอม
หอมโอ้โหไปนานมากเลยค่ะออกมาจากปั๊มแล้วนะคะ คุณกำภูเอ้ยกินข้าวแทบไม่อิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวให้ข้ามถนนมาไม่เป็นไร
ผมพาเดินล้วงกระเป๋าข้ามถนน
มองซ้ายงวกซ้ายงวกขวาเนอะ
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวข้ามมา
พี่จะไปตรงนอกพี่ไปข้างนอก
มันออกไปด้านย้อนไปด้านนู้นอ่ะด้านนู้น
ไม่
ผลประกอบการเป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
พร้อมรับของใหม่
ใช่
มันเป็นยังไงเครื่องแกงมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โอ้โหรุนแรงมากเลยครับ
รุนแรงเพราะว่า
เออ
มันอร่อยจัดแล้วก็กินไม่บรรยะบรรยัง
โอ้โหใช่ครับก็เลยแบบว่าถูกจู่โจมเต็มที่
ต้องเปิดประตูน้ำทุกบานเลยอ่ะ
เออ
<laughs> เขื่อนเจ้าพระยาแตกบ้าง <laughs> แหมคุณกระพู
ไม่แต่ดีรสดีรสจัดดีราคาไม่แพง
แต่รสชาติเป็นไงโอเคเนาะ
อร่อยครับ
แล้วรู้ไหมราคาเท่าไหร่ทั้งหมดทั้งโต๊ะนั่นน่ะรวมน้ำรวมข้าว 9 จานนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ เดา ให้เดาวะล่ะ700
เดาว่า โอ้ ครึ่งครึ่งเลยค่ะ
ครึ่งครึ่งคืออะไร
ฟรีขนมหวาน ครึ่งครึ่งคือคิดว่าครึ่งบนหรือครึ่งล่างอ่ะ 1,400 หรือ300อ่ะ
น่าจะ เฮ้ยเป็นพันเลยเหรอ อาหารปักใต้แต่ว่าอาหารปักใต้เขาจะแพงหน่อยนะ ทั่วๆไป
เฉลย
เท่าไหร่
490
อ๋อไม่แพงเลย
ก็คือ
แสดงว่าคุณป้าเขา
ประมาณ10 ถ้วยอ่ะ
10 อย่าง
อืม
ข้าว 9
ถ้วยละประมาณ 10
ก็ถือว่าขายไม่แพงนะ
10 11 อย่างนะ
ถ้วยละ10ถ้า10 ถ้วยอ่ะ
40
ถ้วยละ 40
40
ถ้วยละ 40
แน่เลย 40
ใช่
ก็ข้าวมา17มัน 9 9 90ข้าวเดี๋ยวไปกินน้ำมั้ง
ข้าว 10 บาท คิดสิผมไปตามไม่ต้อง
แล้วถ่ายรูปให้ป้าเปล่าแกเป็นแฟนรายการนะ
เอ้าเหรอ
เขาไม่ขอถ่ายรูปอ่ะก็เลยไม่กล้าถ่ายกลัวเขาไม่เอารูปเรา
เออ เหรอเฮ้ย
<laughs>
ป้าเขายังบอกอยู่เลยต้องร้องเพลงด้วยนะต้องร้องเพลงร้องเพลงให้ป้าเขาฟังเปล่า
นั่นแหละพี่กินเขาไปกิน
ก็มันเป็นเพลงคู่อ่ะแล้วคู่ไม่อยู่อ่ะจะให้ร้อง
ผมว่า
ก็
ใช่
ไงอ่ะ
ร้องเพลงขี้ไปสิ
<laughs>
เอา มันก็
ผมว่าเขาอาจจะรอพี่โจ้อยู่ไง
ก็รอคุณกำภูไม่มาสักทีมันเป็นเพลงขี้เออไม่ใช่เป็นเพลงคู่
เออ ก็แทนที่จะร้องเพลงให้ป้าเขาฟังเขาบอกว่าเขาจะอยากฟังเพลงอยากฟังเพลงอยู่
ดูได้ในรายการ